สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการซื้อสินค้านะคะจากร้าน JIB นะคะของแท้แน่นอนนะคะโดยเราเนี่ยจะมาซื้อสินค้านะคะผ่านตัว Shopee กันนั่นเองค่ะโดยขั้นตอนการซื้อนะคะจะต้องทำยังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยมาสรุปให้ฟังกันค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่เก็บโค้ดส่วนลดได้เยอะๆนะคะพูดเลยว่าใช้โค้ดส่วนลด top up กันได้แบบเยอะมากๆเลยค่ะโดยก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากที่จะซื้อสินค้านะคะจากร้าน JIB นะก็สามารถนะคะกดที่ตะกร้านะคะที่ขึ้นอยู่ในคลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะคะสามารถกดสั่งซื้อจากตะกร้าด้านข้างได้เลยนะคะพลอยเนี่ยได้มีการรวบรวมนะคะตะกร้าสินค้าจาก JIB เอาไว้ให้เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆซึ่งร้านเขานะคะก็รวบรวมนะคะสินค้า ไอ ที ไว้เยอะมากๆนะคะหลากหลายหมวดหมู่มากๆเลยนะก็สามารถกดตะกร้าด้านข้างดูกันก่อนได้เลยค่ะหรือว่าถ้าใครหาไม่เจอนะคะไปที่ตัว description ได้เลยนะคะพอเรากดผ่านลิงก์ไปแล้วนะคะเขาเนี่ยจะเด้งเข้าสู่ตัว Shopee นะคะซึ่งเป็นร้านค้าหลักนะคะจากทาง JIB เลยค่ะก็ไปดูวิธีการสั่งซื้อกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะกดผ่านตะกร้าด้านข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเข้าสู่ร้านค้านะคะ JIB เลยค่ะซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นสินค้าโน้จากทาง JIB นะคะซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากซื้อเป็นคอมประกอบเซตแบบนี้นะคะก็สามารถนะคะที่จะกดซื้อสินค้านะคะตรงนี้แล้วก็เลือกซื้อกันได้เลยนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะอยากดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมนะคะสามารถเลื่อนลงไปได้เลยค่ะเขาจะมีตัวกลมๆแบบนี้นะคะเขียนว่า JIB ค่ะเป็น JIB Official Store นะคะเพื่อนๆก็สามารถกดที่ดูร้านค้าได้เลยนะพอเรากดดูร้านค้านะคะเขาก็จะเด้งเข้าสู่ร้านค้าหลักค่ะซึ่งในนี้นะคะก็จะมีสินค้าให้เพื่อนๆเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆก็มาเลือกดูในนี้ได้ค่ะก็จะมีรายการสินค้านะคะต่างๆให้เราเลือกเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นะคะก็มาเลือกในนี้กันได้เลยค่ะอ่ะสมมติว่าวันนี้นะคะพออยากจะเลือกซื้อนะคะเป็นตัวเมื่อกี้แหละค่ะที่พลอยบอกเพื่อนๆนะคะก็คือเป็นตัวเซ็ตคอมประกอบนะคะก็คือตัวนี้นะพลอยก็จะเลือกเลยนะคะเราเนี่ยสามารถกดซื้อได้เลยนะคะโดยถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากซื้อสินค้าหลายๆชิ้นนะคะก็สามารถกดที่คำว่าเพิ่มไปยังรถเข็นก่อนได้นะแต่ว่าถ้าอยากซื้อสินค้านะคะจาก JIB ตัวนี้เลยนะคะกดซื้อสินค้าตรงนี้ได้เลยค่ะและเขานะคะอย่างอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกรุ่นนะคะว่าเราต้องการแรมสิบหกนะคะหรือว่าแรมสามสิบสองเนาะอ่ะพลอยก็จะเลือกเป็นแรมสามสิบสองนะคะแล้วก็กดคำว่าซื้อสินค้าค่ะหลังจากที่เรานะคะกดซื้อสินค้าแล้วนะคะเขาก็จะให้เราเพิ่มที่อยู่นะคะอันนี้เพื่อนๆก็เพิ่มที่อยู่ของตัวเองไปได้เลยนะคะหลังจากนั้นก็มาเช็คออเดอร์นะคะว่าเฮ้ยสินค้าที่เราเลือกถูกต้องไหมนะคะต้องการความคุ้มครองสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ไหมนะคะถ้าไม่ต้องการก็กดติ๊กออกได้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาเลยนะคะเราเนี่ยสามารถใช้โค้ดส่วนลดของทาง Shopee กันได้ค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ายิ่งวันสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นวันเลขเบิ้ลนะคะวันที่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้านะคะแล้วก็วันสำคัญต่างๆนะคะพูดเลยว่าใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดเยอะมากๆนะคะให้เราเก็บนะคะหรือจริงๆแล้วนะคะวันแบบปกตินะคะเขาก็มีโค้ดส่วนลดแจกนะคะไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่งฟรีโค้ดส่วนลดนะคะอย่าลืมไปเก็บแล้วก็มาใช้กันค่ะเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ส่วนลด top up ไปแบบเยอะมากๆเลยค่ะอ่ะอันนี้นะคะพลอยก็จะกดนะคะใช้โค้ดเลยนะคะพลอยก็มีโค้ดส่วนลดอยู่ สิ บเปอร์เซ็นต์ นะคะสูงสุด หนึ่งพัน พลอยก็จะกดใช้เลยนะคะอันนี้นะคะลดไปแล้ว หนึ่งพัน นะคะเพื่อนๆนะแล้วก็พลอยมี coin นะคะพลอยก็จะกดใช้ coin ร่วมด้วยแบบนี้นะคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็เลือกวิธีการชำระเงินได้เลยนะคะวิธีการชำระเงินก็มีหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนจะเป็นบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะคะหรือว่าชำระผ่านธนาคารก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะพอเราดูเสร็จแล้วนะคะเราก็มาดูข้อมูลการชำระเงินสรุปรวมค่ะเขาก็จะบอกนะคะว่ายอดรวมเท่าไหร่นะคะมีส่วนลดนะคะที่พลอยแบบใช้โค้ดไปนะคะ หนึ่งพัน เนาะแล้วก็ Shopee Coin นะคะอีกสองร้อยกว่าก็คือจาก สามหมื่น นะคะเพื่อนๆเหลือ สองหมื่นแปดพัน แบบนี้นั่นเองเนาะแล้วเพื่อนๆนะคะก็กดคำว่าสั่งสินค้าได้เลยค่ะพอเรากดสั่งสินค้าแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยทำการรอสินค้าอยู่ที่บ้านของเราได้เลยนะคะทาง JIB นะคะเขาเนี่ยก็จะส่งสินค้าจากที่ร้านนะคะมาถึงมือเราที่บ้านนะคะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องออกเดินทางไปที่สาขาเลยนะคะแต่ว่าได้สินค้ามาที่บ้านเราเลยนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะพูดเลยว่าสินค้าจากทาง JIB นะคะมีเยอะมากๆตามที่พลอยบอกนะสามารถดูจากตะกร้าด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครไม่เห็นตะกร้านะดูที่ description ได้เลยนะคะก็จะมีลิงก์สินค้าที่พลอยแปะเอาไว้ให้แล้วนะคะเป็นสินค้าจาก JIB โดยตรงนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะว่าพลอยเนี่ยก็คัดร้านที่ถูกต้องเนี่ยมาให้เพื่อนๆแล้วนั่นเองค่ะแล้ววันนี้นะคะก็เป็นวิธีดีๆอีกหนึ่งอันนะคะที่เอามาฝากกันค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็วันนี้นะคะฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้พลอยก็ไปแล้วค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย